สวัสดีครับปกอโหมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทาย FC นะครับเช้าวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่31ตุลาคมแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนของเดือนตุลาคมนะครับทุกคนก็นะครับแมงกระพี้นะครับก็จะเริ่มถ่ายลิเกในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2567นะครับทุกคน วันนี้แมงกะี้นะครับขอเคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแน่นอนครับเพราะว่าเรามีเวลาในการเคลียร์งานที่บ้านแล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้พบกันที่บ้านหนองสวงใช่ไหมนะครับทุ่งทุ่งขามทะเลสอนะครับอำเภอนะครับแล้วก็ไปเจอกันที่โคราชน,นะทุกคนนะนะครับก็เดินทางช่วงเช้าเลยนะนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะต้องออกแต่เช้าให้ได้นะครับก็คือไม่เกิน1นึ่โมงนะแต่ที่ตั้งไว้น่าจะประมาณหกโมงเช้านะนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินทางเร็วเราก็ถึงเร็วเพราะว่ารอบนี้ที่ผมเดินทางเนี่ยคือผมไม่ได้พักคือผมเดินทางเช้าเนี่ยผมไม่รู้ไปถึงตอนไหนนะอาจจะเป็นช่วงบ่ายอาจจะเป็นช่วงเย็นก็ก็คือทํางานต่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็ปกตินะครับผมะจะเดินทางล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับแต่ว่าคราวนี้งานที่บ้านยังไม่แล้วเสร็จนะครับผมทําคนเดียวเนาะนะครับซึ่งงานที่ผมทำเนี่มันเยอะเนาะนะครับงานพัฒนานะแล้วก็งานที่ผมซ่อมรถอยู่ก็คือ,อรถยังไม่พร้อมนะครับก็คือเราต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับทุกคนก็นะครับเมื่อวานก็ได้มีฝนตกลงมา แต่ไม่เยอะนะครับเป็นกลุ่มเมฆที่มันมันไม่ได้จับก้อนที่แบบเป็นเมฆดำนะไม่ใช่นะมันแบบห่างๆกันแต่มันก็ตกมาอ่าออกออกไปปลอยแต่ว่าไม่แรงมากนะครับผมไม่รู้ว่าฝนน่ยจะยังคงมีอยู่หรือเปล่านะครับแต่ยังไงแมงกับี้ก็ต้องอ่อพกนะครับเสื้อกันฝนไปนะครับ เราก็ไม่รู้นะว่าเราขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยแล้วระหว่างทางเนี่ยเราจะเจอฝนหรือจะเจออะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันเอาไว้เนาะทุกคนเนาะนะครับก็โอเคนะนะครับหลังจากที่เอ่อไม่ได้ถ่ายลิเกเนี่ยก็น่าจะครึ่งเดือนได้แล้วเนาะเพราะว่าผมกลับมาผมก็มาพัฒนาที่บ้านนะครับเพราะว่าหญ้าที่บ้านรกมากๆนะครับผมก็เลย อาจจะต้องทําการดาย่านะครับพัฒนาบ้านเก็บกวาดพื้นที่บ้านนะครับให้ดูสะอาดเรียบร้อยนะครับก็เลยต้องใช้แรงของตัวเองนะครับก็หวังว่า FC คงจะเข้าใจเนาะเพราะว่าการใช้แรงตัวเองเนี่ยนะครับมันมันต้องออกกําลังเยอะแล้วก็เราไม่ได้จ้างเขาเพราะว่าเราทําเองนะครับเราก็ไม่ได้มีเงินจ้างอะไรหรอกนะครับก็รอบนี้ก็อย่างที่ว่าเนาะเราก็ ดูตารางเนาะนะครับก็มีโคราชสองวันหนึ่งกับสองทุ่งขามทะเลสอแล้วก็อำเภอสูงเนินสองวันติดกันเลยนั่นหนึ่งกับสองคือติดกันเลยนะครับเอฟซี FC ก็ได้ดูไลฟ์สดทางาช่องแมนกาบีนะครับก็คือทางสอนัเพรวิเชียนก็คือให้อนุญาตให้ไลฟ์สดทําการแสดงได้นะครับถ้าผมตามลิเกลุ่งฟ้ากิจราบาลมีเนี่ยผมจะไลฟ์สดได้แค่ช่วงหน้างานเท่านั้นครับพอลิเกรเริ่มจะ ทำการแสดงออกแขกผมก็ลงไลน์แล้วนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศเอานะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันไหนถ้าผมตามลิเกลุงฟ้าแล้วมันมีงานต่อเนื่องกันนะครับก็คือวันนี้อยู่อีกจังหวัดนึงพรุ่งนี้ไปอีกจังหวัดนึงงานมันติดกันใช่ไหมผมจะถ่ายแค่ช่วงบรรยากาศหน้างานให้ FC ได้ชมกันส่วนเรื่องการแสดงก็คือไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเรา โหลดนะครับโหลดไม่ทันนะครับผมอ่ะโอเคครับเมื่อกี้แมงกะบี้หยุดนะครับเพราะว่ามีรถมาส่งของนะครับผมโอเคครับผมก็ตารางงานเนาะก็คือรอบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเอ่อได้ตลอดทั้งเดือนนะครับเพราะว่าเงินเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พิธีกานเนี่ยเนาะนะครับสอนพิเชียนก็คือพรุ่งนี้นะครับบ้านหนองสวงนะครับขามทะเลสอนะครับผมแล้วก็วันที่สองก็คือวัดกุจิกอำเภอสูงเนินนะครับโคราชท,ทั้งสองวันจะเป็นของสอนพิเียนนะสองวันนี้เอฟซจะได้ดูไลฟ์สดนะครับการแสดงนะครับส่วนวันที่สามเนี่ยนะครับเขาเขาไปเล่นที่โรงแรม บางกอกนะครับบูติลังสิตท,ที่ปทุมอันนี้ผมไม่ได้ไปนะของลุงฟ้านะครับไม่ได้ไปนะฮะวันที่สี่นะครับที่วัดลาดสโมสรน,นะครับที่ชนบุรีก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ไปเช่นเดียวกันรู้สึกว่ามันมันก็จะไกลอยู่นะทุกคนเนาะนะครับเหมือนเหมือนมันจะไกลอะ่ะนะครับช,ชนบุรีเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราย้ายมุมแป๊บหนึง่งอ่าโอเค เมื่อกี้มันย้อนแสงนะทุกคนนะประมาณนี้เนาะโอเคครับวันที่ห้านะครับที่ราชบุรีนะครับวันวัดพระศรีอานใช่ไหมนะครับวันที่หกนะครับสุพรรณบุรีนะครับวันที่เจ็ดเปิดมานบ้านบารมีนะครับอันนี้เป็นกลุ่มปิดนะทุกคนนะนะครับผมเดี๋ยวรู้สึกขาตั้งกล้องจะเอียงนะครับ พ okay. ื้นที่มันเอียงนะทุกคนนะต้องขออภัยด้วยนะครับภาพเลยเอียงเ่าโอเคครับผมขยับใหม่นะครับก็คือไม่เอียงละนะครับผม <Okay. S 2> ก็การตามด้วยัางนี้นะครับอาจจะมีการห่างห่างวันนะครับทุกคนคือมันมันไม่ได้แบบทุกๆวันต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่ามีทั้งกลุ่มปิดด้วยนะครับแล้วก็งานอย่างอื่นด้วยนะอย่างชนชนบุรีนะผมว่าไกลอยู่นะนะครับชนบุรีผมคงไม่ได้ไป นะครับถ้าเป็นราชบุรีแล้วก็สุพรรณน่ะน่าจะน่าจะได้ไปนะครับวันที่5้าวันที่6ใช่ไหมครับเนี่ยอันเนี้ยโอเคนะครับวันที่8ก็ที่โคราชนะครับวันที่9กชัยนาทวันที่สิบบุรีวันที่11สระบุรีโหอันนี้คืองานติดต่อกันเลยนะครับแต่12ไม่มีนะครับสิ 13, ก็วัดลาชพราวกรุงเทพอันนี้ไปกรุงเทพเลยนะนะครับ วันที่เอ่อสิบสี่ก็บางปะอินแล้วก็วันที่สิบหกก็คือสุพรรณบุรีนะแล้วก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดไม้ครูที่ของลุงฟ้ากิจาบารมีก็คือผมก็คงไม่ได้ไปเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มปิดแล้วก็เขาก็ไม่ได้ให้ไหลฟ์สดเอ้ยไม่ไม่ได้ให้ทําคลิปผมเคยถามแล้วว่าถ่ายคลิปได้ไหมเขาบอกว่าถ่ายคลิปไม่ได้ก็เลยไม่ไปนะก็คือต้องบอกเอฟซีว่าวันงานไหวค้ครูของนิเกลลุงฟ้ากิจจาบารมีเนะี่ยผมไม่ได้ไป เพราะว่ามันทําอะไรไม่ได้เลยคือมันทําได้อย่างเดียวก็คือว่าเราไปร่วมงานได้คือเร,เราไปดูได้ดูเฉยๆได้ครับแล้วถ่ายอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ไปนะครับเพราะว่าหนทางมันก็ไกลอยู่แล้วก็คือเราทำอ่า YouTube เนะเาะแล้ก็ต้องมียอดวิวถ้าเราไปแล้วมันไม่ได้ยอดวิวแล้วก็เงินมันไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าช่องเป็นไรายได้ของเราเนะี่ยเราก็กจะรอไปวันอื่นนะครับ แตามนี้นะทุกคนเนาะนะครับแต่ว่า2อวันแรกอ่ะหกับ2เนี่ยเต็มเต็มเลยต้อรับเพว่เชียนนะครับที่โคราชนะครับทุกคนอตอนนี้แดดก็เดี๋ยวมันก็แดดออกบ้างเดี๋ยวมันก็คึมแบบเมฆมันมารวมตัวเนาะแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วบรรยากาศฝนไม่ไม่น่าตกนะครับที่ที่บ้านนะนะอ่า ก็ตอนนี้คือเดี๋ยวแมงกะพี้จะเก็บญ้าเสร็จเลยวันนี้นะครับนะก็ทยอยไปนะครับวันนี้คือเสร็จแน่นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องต้องเดินทางแล้วนะครับโปติปติเลยนะแมงกะพี้จะออกเดินทางวันนี้นะนะครับจริงๆนะผมออกเดินทางวันนี้นะแต่คราวนี้ตผมเรียนการเดินทางเพราะว่าผมยังทําอะไรไม่เสร็จเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เคลียร์งานที่บ้านก่อนนะครับก็เคลียร์งานที่บ้านเสร็จก็ เดี๋ยวเราค่อยไปเดินทางพรุ่งนี้นะครับยังไงพรุ่งนี้เช้ามืดนะครับผมก็จะไลฟ์สดนะครับ fc ก็ไปรับชมได้ที่ช่องตระกูลแมงฟิล์มแล้วก็ผมว่าผมจะไลฟ์สองเครื่องนะก็จะมีตะกูลแมงฟิล์มกับแมกชอนชาแนลนะครับจะ,จะลองดูว่าจะไลฟ์สองเครื่องได้ไหมถ้าเกิดว่าไอตัวจับอีกตัวหนึ่งมันใส่ไม่ได้ก็จะไลฟ์เหลือแค่ช่องเดียวนะถ้าเกิดว่ามันไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์สองเครื่องนะครับก็ตามนี้นะทุกคนเนาะนะครับอืม เดี๋ยวผมก็ต้องทํางานแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเคลียร์งานให้เสร็จเลยครับจะได้แบบว่าออโอเคเตรียมพร้อมนะครับในการไปถ่ายทิเกณในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ